โอ้ย มื้อนี้วันที่ 16 แล้วตั๊ว ซื้อเลขตัวไหนเนาะ เขาคือว่าอาจารย์บอกเลขแม่นแท้นะ ไปหาอาจารย์จะเข้ากันนะ ไป มา เข้ามา สวัสดีครับอาจารย์
ไม่ต้องพูด ข้ารู้แล้วว่าเจ้ามาทำอะไร เจ้าจะมา
ขอหวยใช่ไหม อุ้ย ใช่เลยครับอาจารย์ รู้ได้ไง
<laughs> ก็วันนี้วันที่ 16 พวกเจ้าก็มากันเป็นประจำอยู่แล้วไง <laughs> ถ้าอยากได้จริงๆ เจ้าจงไปแต่งขันห้ามา ไป
ครับอาจารย์ มาเลยครับอาจารย์
ไอ้ยะ ข้าบอกให้เจ้าไปแต่งขันห้ามา แล้วนี่เอ็งได้ขันอะไรมา
ขันห้าไม่มี ที่บ้านมีขันอยู่สาม เลยได้ขันสามมา
<laughs> ฮะ ไม่เป็นไร ขันสามข้าก็ทำได้
อาจารย์เป็นหยังเนาะอาจารย์ อุ้ย เป็นหยังเนาะอาจารย์
ได้แล้ว สองตัวเต็มๆ อย่าลืม งวดนี้ 17 17 มาแรง ได้ดูข่าวไหม 17 มาแรง ไป ไปซื้อ